สวัสดีครับ วันนี้มาเจอโค้ชรัฐนะครับ วันนี้โค้ชรัฐจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปจ่ายบัตรกรุงศรี FirstChoice นะครับ ผ่านแอป ShopGenix นะครับผมโอเคนะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับแอป ShopGenix นะครับผมกดเข้าไปเลยครับ รอสักครู่นะครับผม อตอนนี้เขากำลังลิงก์เข้าแอป ShopGenix นะครับโอเคนะครับ เมื่อเข้าหน้านี้นะครับ กดเข้าไปที่ ตรงร้านค้านะครับ ตรงอันที่สามนะครับ ผมกดเข้าไปเลยครับ แล้วเราเลื่อนลงมานะครับเห็นไหมครับ จะมีแอปต่างๆ ร้านค้าต่างๆ อยู่ในแอปนี้นะครับ เราจะเข้าไปจ่ายในแอป Shopee นะครับ หรือแอป ลาซาด้า ก็ได้นะครับ อันนี้ครับทุกครั้งที่เราจะ กดเข้าไปนะครับ เราต้องดาวน์โหลดแอป Shopee หรือ ลาซาด้า ลงทะเบียนก่อนนะครับ อันนี้ผมจะกดไปที่แอป Shopee นะครับ กดเข้าไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราดูรายละเอียดนะครับ คะแนนสูงสุดที่เขาจะให้นะครับ หกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คะแนนนะครับจะแสดงผลภายใน สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้นะครับ เมื่อเราอ่านรายละเอียดเสร็จนะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ อันนี้เขาจะลิงก์เข้าไปที่แอป Shopee นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่มีการจ่ายนะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดแอป Shopee แล้วก็ลงทะเบียนกับแอป Shopee ก่อนนะครับ อันนี้รอสักครู่นะครับ อันนี้เขาจะลิงก์มาที่ครับผม โอเค อันนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราเลื่อนมาที่จ่ายบิลนะครับ จ่ายบิลแล้วก็เติมเงินนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่า นะครับ เขาจะมีให้ หลายอย่างนะครับ เช่น บิลจ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายบิลบัตรนะครับ แล้วก็ค่าโทรศัพท์ ค่าประกันสังคมมาตรา สี่สิบ หรือค่ารถกลางนะครับผม อันนี้เราจะมาจ่ายค่าบัตรเครดิตนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้นะครับ เขาจะมีให้เราจ่ายบัตรกรุงศรี FirstChoice บัตรซิตี้แบงก์มีทุกบัตรนะครับ ตอนนี้นะครับ บัตรกรุงศรี บัตรกรุงเทพกสิกรนะครับ วันนี้โค้ชรัฐจะมาจ่ายบัตรกรุงศรี FirstChoice นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่าเขาจะให้เราสแกนนะครับ อันนี้เราก็มาสแกนนะครับกับ ใบแจ้งหนี้เรานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราเปิดไฟก็ได้ถ้ามันไม่ชัดนะครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขบัตรเรานะครับ ผม อันนี้หมายเลขบัตรเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่จำนวนเงินนะครับ ที่เราจะจ่ายนะครับ อันนี้ ผมจะจ่ายไปที่ เก้าร้อยแปด บาทนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เขาจะมีบอกเราแจ้งทุกเดือนนะครับ เขาจะมีบอกให้เราติ๊กนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็กดชำระเลยครับ อันนี้ก็รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้าเป็นบัตรเครดิตนะครับ จะมีค่าธรรมเนียม สิบ บาทนะครับผม อันนี้นะครับ ค่าธรรมเนียม สิบ บาทนะครับ แล้วก็จ่ายบิลครับ ยอดที่ เก้าร้อยแปด บาทนะครับ แล้วนี่ครับ วิธีการชำระนะครับ กดเข้าไปดูครับ อันนี้กดเข้าไปดูนะครับเขาจะมีแบบ อ่า iBanking หรือ Mobile Banking นะครับ อันนี้ Mobile Banking ของ Shopee จะผูกกับธนาคารกสิกรไทยนะครับผม อันนี้ผมผูกกับกสิกรนะครับผมกดยืนยันครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็มีส่วนลดนะครับ ถ้าใครมีโค้ดส่วนลดก็สามารถใส่ได้นะครับ อันนี้ผมไม่มีนะครับ ผมกดไปเลยครับชำระตอนนี้ อันนี้ก็รอสักครู่นะครับเขาจะลิงก์ไปที่แอปธนาคารเราที่เราผูกไว้กับกสิกรนะครับผม อันนี้ก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เขาก็จะมาผูกกับบัตรกสิกรเรานะครับ เป็น Mobile Banking นะครับผม อันนี้ครับ เราก็กดคำว่าต่อไปนะครับผม กดคำว่าต่อไปนะครับ อันนี้ครับ โอเค อันนี้ครับ อันนี้ก็คือยอดที่เราต้องจ่ายนะครับผม แล้วก็กดยืนยันครับ แล้วเขาให้เราใส่รหัสนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือใส่รหัสไปเรียบร้อยนะครับ คืนนี้ก็คือยอดที่เราจ่ายไปนะครับ เก้าร้อยสิบแปด บาทนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับว่า เราชำระผ่านหรือเปล่านะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้นะครับเรากลับมาที่แอป Shopee นะครับ กดไปที่ของฉันนะครับ กดไปที่ของฉันนะครับ กดเพื่อเราจะดูว่าเราชำระผ่านหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็กดไปที่ นี่ครับ บิลสินค้าดิจิกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปดูนะครับว่าเราจ่ายผ่านหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม อันนี้เรามาดูแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เขาก็จะมีบอกนะครับว่า คำสั่งซื้อของคุณครับกำลังเดินดำเนินการนะครับผม อันนี้ก็คือสำเร็จนะครับสำเร็จแล้วครับ โอเคแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับโค้ชรัฐด้วยนะครับ สวัสดีครับ